โอ้ คือได้นั่งกินข้าวนำกันจบเจือแท้เนาะ คันบ่ได้กินข้าวนำกันมื้อหนึ่งนี่มันเป็นหยังอยู่อะแม่ ข่อยถามเจ้าดู
แม่บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าเขานั่นสิเป็นนะ
โอ้ย
เขาบ่กินนำแม่เนี่ย เขาสิกินบ่แซ่บ
เขากินบ่แซ่บ เขาบ่ได้เห็นหน้าว่าซั่นเถาะ เขาบ่เห็นหน้าเฮา เขากินข้าวบ่แซ่บว่าซั่นเถาะ
แม่น
โอ้ย นี่ล่ะเนาะ เขาว่าพี่น้อง เขาว่าคนมีความรักกินหยังก็หวานก็ซื่นมื่นลงไปเบิด
บักห่ามึงเอ้ย กินก็บ่ได้ย้านอ้วนเด้
เป็นหยังล่ะแม่
เขามีกาแฟเด้
โอ้ นี่บ่อันของดีตินี่
เปิดตัวหมู่บ้านนี่
โอ้
ตัวแทนสต็อกของบ่พอเบิดกลางอากาศ
ป๊าด
ของบ่ทันฮอดอยู่ขายเบิดแล้ว
ป๊าด
ตอนนี้สต็อกเพิ่ม มื้อนี้ตัวแทนกันแล่นไปส่งของ
เออ
เป็นกาแฟที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมหิว คุมน้ำหนัก แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย ผู้ใดที่ท้องผูก
เออ
ถ่ายยากนี่อยากให้ลองเบิ่ง
ครับ
ตัวนี้น่ะ คนใดที่ควบคุมเจ้าของบ่ได้กับการกิน โอ้ย กินหลาย เขานี่บ่
พวกกินจุกกินจิก แม่น เดิกๆ จังซี่แม่นบ่แม่
แม่น
เออ
อันนี้มันสิช่วยให้เฮากินได้น้อยลง
ครับ
ลดความหิว ลดความอยากลง
โอ้ย
แล้วก็พอเฮากินไปแล้วนี่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนี่มันสิขี้ออกเลย
โอ้ มันสิ
ว่าไง มันสิบ่สะสม แม่น มันสิบ่สะสม
ดีดี
ตัวนี้ ห่อละ 390 บาท
โอ้ ราคาย่อมเยา
แม่น แต่ว่าตอนนี้มื้อนี้น่ะ
ครับ
ใครอยากลองเบิ่งน่ะ ลดราคาให้ 259 บาท
ป๊าด
ส่งฟรีเฉพาะมื้อนี้เด้
คือลดคักลดแน่แท้มื้อนี้
ส่งฟรีเฉพาะมื้อนี้
โอ้
โปรโมชั่นสุดพิเศษของเฮา
ครับ
เฮาเปิดตัวไปนั่น 2 แถม 1
โอ้
2 แถม 1 ใครอยากได้ให้พิมพ์สนใจไว้
2 แถม 1
ใครอยากได้พิมพ์สนใจไว้ มีระบบเก็บปลายทาง เก็บปลายทางสิมีค่าจัดส่งบวกเพิ่ม
โอ้
เนี่ย ปกติ 390 บาท แต่ถ้าใครซื้อในคลิปนี้
ครับ ในคลิปนี้
หนึ่งห่อ 259 บาท
ครับ
ส่งฟรีเฉพาะวันนี้ที่ใครที่เห็นคลิปนี้เท่านั้น
ส่งฟรี ป๊าด
เออ แล้วก็โปรโมชั่น 2 แถม 1 ใครอยากได้ทักหาตัวแทนเอาพิมพ์สนใจไว้
โอ้ย
เอาพี่น้อง
ฟ้าวๆ เด้อพี่น้องเด้อ แม่ คันซั่นผู้อื่นซื้อแม่นบ่ ข่อยขอฟรีเด้อ
โอ้ย
ไปแล้ว